สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand วันนี้พี่ต้อยก็พามาเดินทุ่งนานะคะ ดูบรรยากาศทุ่งนาค่ะ ข้าวสิบห้าวันนะคะ นี่ค่ะ ปล่อยน้ำข้าวเต็มไปหมดแล้วนะคะ ปล่อยน้ำเข้านาแล้วเต็มเลย สิบห้าวันจ้ะ โตเร็วนะคะ นี่ค่ะ ข้าวเก้าสิบห้าวันนะ แต่นี่อายุข้าวก็สิบห้าวันละ ลมเย็นสบายเลยค่ะ แต่กลางวันแดดร้อนนะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวภาคอีสานภาคเหนือจะมีฝนแล้วก็อาจจะมีลูกเห็บนะคะ ลูกเห็บตก อากาศก็จะเปลี่ยนอุณหภูมิก็จะลดลงนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย ดูตรงนั้นมีนกฝูงเต็มเลย อยู่กลางทุ่งนา มองสีเขียวแล้วสบายตานะคะ มองจอคอมมาทั้งวันละ นี่ค่ะ ดู ข้าวสวยใช่ สิบห้าวัน ตอนนี้คะนาก็ยังไม่มีหญ้าขึ้นนะ เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวชนมันร้อนอยู่นะคะ เดี๋ยวรอหน้าฝนขึ้นพึบเลยค่ะ มะละขี้นกก็เยอะนะ ทุกอย่างขึ้นหมดค่ะ นี่ อันนี้ต้นงวงช้างนะคะนี่ค่ะ ผักจองก็ยังไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเวลาข้าวออกผักก้านจองก็ขึ้นเต็ม น้องเต่าไม่รู้ไปไหนค่ะ อยู่ตรงนี้ พระอาทิตย์สวยมากเลยค่ะ ทุกคนสบายดีนะคะพาดูข้าวสิบห้าวัน หว่านปุ๋ยไปแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ปุ๋ยยูเรียนะคะ ปุ๋ยไนโตรเจน ปุ๋ยนี่ก็ทำมาจากประเทศซาอุที่พี่ต้อยอ่านซองอ่ะ ไม่ได้จากเมืองไทยนะนกเยอะเลยค่ะ นี่นกนางแอ่นก็เยอะนะคะ ไอ้นกนั้น อันนั้นนก เป็นกลุ่มอะค่ะ นกเป็ดน้ำ เต็มเลยค่ะ เป็นฝูงเลย ตอนนี้ต้นไม้ก็เริ่มขึ้นแล้ว หญ้าเริ่มขึ้นแล้ว เพราะปล่อยน้ำเข้ามา ถ้าได้ฝนนะคะ ขึ้นเต็มหมดละ ค่ะ พี่ต้อยก็พามาดูข้าว สิบห้า วันนะคะ นี่ค่ะกำลังเขียวสวยงามเลยนะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ เดี๋ยววัคซีนมาก็เศรษฐกิจคงจะดีขึ้นนะคะ ทุกคนก็สามารถไปไหนมาไหนได้ เพราะเรามีวัคซีนป้องกันนะคะ การท่องเที่ยวก็อาจจะดีขึ้น ไม่ว่าอะไรก็อาจจะดีขึ้นหมดนะคะ ตอนนี้คนไทยก็ ช่วยกัน โอ้ยถุงเงิน ถุงเงิน ถุงเงินวิ่ง ถุงเงินวิ่งค่ะ ค่ะ พี่ต้อยก็พามาดูข้าว สิบห้า วันนะคะ ข้าวจัสมินนะคะ ค่ะ คิดถึงคิดถึงนะคะทุกคนค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ ค่ะ โอเค Thank you for watching. Bye. ขอบคุณที่รับชม Please come again. Bye. จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ Bye.